ทุกคน พี่นีเอ่อ ตอนนี้เนาะ ก็จะเดินลง <laughs> เห็นเงาตัวเอง เห็นเงาตัวเองนะคะ อุ้ย คองกอนคองแซงเบนา นี่ก็เป็น เป็นเวลาที่ เย็นมากแล้วนะทุกคน เราไป เราไต่ไม่รอด ทุกคน เราเดิน จากเขาลูกนู้นเราเดินขึ้นเนาะ ข้างบนเนาะ แล้วเราก็ เดินขึ้นมานี่เนาะ แต่เราจะเดิน ขึ้นไปทางนี้เราไม่ไหวเนาะ เราก็เลยตัดเออตัด ถนน ไป ถนนนะคะทุกคน ก็จะดูว่า อาจจะอันตรายนะดูหน้าพี่นี่ ดำปึ๊ดปือนะคะทุกคน นาคีฟ เราเดินตามถนนใหญ่นะ เพราะเราตะปีนไม่ไหวแล้วล่ะค่ะทุกคน เย็นมากหกโมงเย็นนะ ฝ่าเราจะไปถึงบ้านเนาะ เราก็เดินกันเยอะมาก มาราธอนจริงๆดีนะคะทุกคน ที่เราไม่จะปีนนะถ้าเราจะปีน เขาข้างบนลงมาเนาะทุกคนเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนเนาะ โอ้โห เรา เราเดินตัดถนนเนาะ แล้วเรา เราก็ถึงเนาะ สนุกนะคะ แต่อยู่ๆมันก็ล้าเนาะ เพราะมันเดินขึ้นเดินลงนะคะทุกคน ถึงแล้วนะ หินนี่ก็สีสวยมากนะทุกคน เราเดินมาถึงแล้ว สงสารป้าเหล่เนาะ แกมา เพื่อพี่นีแท้ๆเพราะแก แกก็อยากเดินเนาะ หอบกันเลยนะคะ แกก็อยากเดินเนาะ ทุกคน พอเรามาถึงตรงนี้ ว้าวเลยนะ สวยนะคะทุกคน บ้านหินอย่างนี้สวยนะ c'est joli ให้ไม่ส่งกันซะ เราถึงแล้วนะคะทุกคน อีกหนึ่งวันนะคะ คือการเดิน ภูเขาของพี่นีเนาะ จบ จบการเดินเขาของวันนี้นะคะทุกคน โอ้โห แต่คุ้มนะคะทุกคน สวย สวยนะคะทุกคน สวยงามมาก สวย สวยจริงๆนะคะทุกคน สวยแบบ จบการเดินเขา คองมองตาน่านะคะ สำหรับวันนี้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นีด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ เพื่อกำลังใจนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ